เรียกได้ว่าเป็นนออีกหนึ่งนักแสดง และผู้จัดละครรุ่นใหญ่สำหรับนกจริยาที่ล่าสุด ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงช่อง 3 ผ่านอินสตาแกรมหลังจากเหล่าผู้จัดละครหลายรายของช่อง 3 ทั้งหน่องอรุโณชา นกฉัตรชัย นกจริยาต่างพากันหันมาผลิตละครให้กับช่องโมโนท่ามกลางกระแสต่างๆ นานานั้น โดยเขียนข้อความว่า ขอพูดจากหนึ่งปากหนึ่งหัวใจของตัวเอง และพื้นที่ของตัวเองให้ชัดเจนจากคนหนึ่งคนนอกจากการเกิด และเติบโตมาจากพ่อกับแม่แล้วคนที่ให้โอกาสครั้งที่สำคัญของชีวิตจนเป็นเราถึงทุกวันนี้คือช่อง 3 และทุกท่านในมาลีนนท์พี่จิ๋มมยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชคือแม่ในสายอาชีพ รากฐานของดิฉันหลอมรวมมาจากที่นี่ทุกโอกาสที่ดี และทุกคำสอนสั่งจนเติบโตแข็งแรง และวันนี้ทุกคนทราบดีว่าอุตสาหกรรมทีวีกำลังต้องต่อสู้อย่างหนักจากการ disrupt เป็นระลอกระลอกมาเหมือนหลายอุตสาหกรรม และท่ามกลางสงครามข่าวสารที่ดุเดือด และเศรษฐกิจที่หนักสาหัสดิฉันเชื่ออย่างยิ่งว่า ถ้าอุตสาหกรรมบันเทิง และสื่อไทยทุกแขนงช่วยกันอาย่างสุดพลังด้วยการผนึกกำลังทำให้เป็นบูรณาการสินค้าไทย จะขายได้ผ่านบันเทิงอาหารไทยที่ดี มีชื่อเสียงอยู่แล้ว จะถูกกระตุ้นเหมือนตอนที่เราดูซีรีส์แดจังกึม จากเกาหลีให้รู้จักอาหารเกาหลีและต่างชาติ จะมาใช้จ่ายกับสตรีทฟู้ดไทย ที่มีเสน่ห์สถานที่ท่องเที่ยวไทย จะคึกคักเหมือนที่คนไปเที่ยวอยุธยา จากบุพเพสันนิวาสพร้อมใส่ชุดไทย ที่สวยงามชาวต่างชาติจะมาเที่ยวใช้จ่ายหลายอาชีพ จะไม่ซบเซาเพียงแค่เราต้องมียุทธศาสตร์ที่นำพาไปแบบเนียนๆสุดท้ายนี้ขอบอกจากปากคนตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะ ว่า ช่อง 3 คือที่ที่สร้างดิฉันขึ้นมา ด้วยคุณภาพด้วยคำสอนแนะนำนำพาขอขอบคุณทุกๆ โอกาสที่ได้รับ และดิฉันไม่ได้หายไปจากช่อง 3 เมื่อเรามีงานที่สอดคล้องกันยังทำงานด้วยกันอย่างที่สุดเสมอขอพูดจากหัวใจนะคะรักที่สุดช่อง 3 มาลีนนท์และขอบคุณที่สุดกับทางโมโนทุกคนในอุตสาหกรรมนี้กำลังต่อสู้เพื่อสิ่งที่ดีขึ้นค่ะภาพจากลมเล่นไฟ